ลามไม่เลิก พรีมรณิดา แจ้งติดโควิดเผยมีอาการเจ็บคอไข้ ลั่นขอโทษกองละคร ทำเอาวงการบันเทิงปั่นป่วนอย่างต่อเนื่อง สำหรับการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ที่เหล่าคนในวงการบันเทิงต่างทยอยออกมาแจ้งการติดเชื้อรายวันเลยทีเดียวค่ะ ล่าสุดผวาหนักมาอีกราย สำหรับนางเอกสาวพรีมรณิดา ออกมาแจ้งข่าวให้ผู้ที่ใกล้ชิดทราบว่าตนได้ตรวจพบเชื้อโควิด ทั้งนี้ต้องขอโทษทางกองถ่ายชายเพศสยา โดยเจ้าตัวได้โพสต์ภาพข้อความผ่าน ไอ จี ส่วนตัวว่า เมื่อวานพิมมีอาการเจ็บคอและเป็นไข้ จึงรีบเดินทางไปตรวจ อาร์ ที พี ซี อาร์ ผลออกมาว่าพบเชื้อนะคะ ซึ่งพิมก็ได้แจ้งให้ทุกคนที่ใกล้ชิดและเจอพิมในช่วงเวลาที่ผ่านมา รับทราบเรียบร้อยแล้ว ส่วนเรื่องงานพี่แพรผู้จัดการของพิมก็ได้แจ้งผู้ที่เกี่ยวข้องให้รับทราบทั้งหมดแล้วเช่นกัน โดยคิวงานทั้งหมดจะถูกเลื่อนออกไป จนกว่าพิมจะรักษาตัวจนหายดีค่ะ ทั้งนี้พิมต้องขอโทษผู้ที่เกี่ยวข้องทุกท่าน และผู้คนที่ได้รับผลกระทบมาณที่นี้ด้วยนะคะ ซึ่งงานนี้ก็มีเพื่อนในวงการบันเทิง รวมไปถึงแฟนคลับเข้ามาส่งกำลังใจให้หายไวๆเป็นจำนวนมากเลยทีเดียวค่ะ